สาวก Alphard ต้องดูคลิปนี้ สาม คันนี้ หก ล้านถูกที่สุด สาม คันนี้นะคะอยู่กับไมล์ราคารวมกันเพิ่งจะหกล้านหนึ่งแสนราคาแต่ละคันร่วงหล่นหายจากป้ายแดงเกินครึ่ง ใครตามหาอยู่ขับรถมาหาไมล์ที่ mbcar ได้เลย ไปดูแต่ละคันกันค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกนะคันนี้ใหม่สุดเลยในบรรดา สาม คันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถเจ้าของเดียวเลขทะเบียนไม่ขายนะคะ เลขทะเบียนนี้ลูกค้าคนเก่าเอาคืนนะคะ รถมือเดียวแล้วเดิมทั้งคัน ลูกค้าไม่เคยทำสีเลย คันนี้เป็นตัวที่ minor change แล้วนะคะ เขาจะมีหน้ากระจังที่มีลักษณะเหมือนเขี้ยวงอกออกมาตรงนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับอีก สอง คันที่เหลือ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า น้ำมันเบนซินนะคะ ตัว เอส ซี Package ตัวท็อปสุดเลย รถนำเข้านะคะ แต่เข้าศูนย์ตลอด เป็นรถนำเข้าที่ลูกค้าเอาเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะคะ เช็คประวัติได้ ไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้น คันนี้ลูกค้าดูแลดีมาก นี่ให้ดูยางเลยค่ะ ถ่ายยางนิดนึง ยางเป็นยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ เลยนะคะ คือลูกค้า service ถึงไหนถึงกัน ไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในคันนี้จะได้เป็นสีดำนะคะ จะดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลย เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น ภายในทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่สวยงาม หน้าจอวิทยุระบบสัมผัสนะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลัง สะดวกสบาย ออปชั่นเต็มๆนะคะ เอส ซี Package นี่เป็นตัวท็อปเลย Air Duo ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat สาม ตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวไปดูแถวสองกันบ้างนะคะ เบาะแถวสองคันนี้นะคะ หัวหมอนจะได้เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ และทางเดินตรงกลางสามารถเดินผ่านได้ หน้าจอจะได้หน้าจอกลางรถมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light และหลังคาซันรูฟ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งสามคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดทั้งตัวฝาท้ายและตัวประตูสไลด์ด้านข้างนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเปิดปิดสะดวก หัวน็อตนี่เดิมๆหมดเลยนะคะ ซูมให้ดูเป็นอย่างนี้ทั้งคันรถนะคะ ทั้งหน้าหลังและข้างประตูข้าง ไม่เคยโดนชนเลย สภาพสวยๆ ต่อไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นรถของศูนย์โตโยต้าเลย เป็นตัวหายากที่สุดตัวหนึ่งนี่นะคะ คันนี้เป็น Alphard ตัว Executive Lounge เครื่อง วี หก นะคะ เครื่อง วี หก จะเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย เมื่อสักครู่นี้เป็น สองพันห้าร้อย นะ เพราะงั้นคันนี้จะกินน้ำมันมากกว่า ยางคันนี้ได้ยางมิชลินเหมือนกันนะคะ ดอกลึกเช่นกัน นี่เลย ภายนอกจะเป็นสีดำเงางามนะคะ คันนี้ดูหรู สีดำมันจะดูหรูนะคะ แล้วส่วนภายในจะได้เป็นเบาะสีครีมหนังแท้นะคะ แล้วเบาะคันนี้นี่บอกเลยว่าใหญ่เป็นพิเศษเลยค่ะ จะไม่สามารถมีทางเดินตรงกลางได้นะคะคันนี้ เพราะว่าไซส์ของเบาะเขาเนี่ยใหญ่กว่าคันเมื่อกี้เยอะมาก แล้วตัวเบาะเนี่ยระบบ วี ไอ พี สามารถปรับระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นของเบาะได้นะคะ แล้วก็มี Memory Seat สองตำแหน่ง เป็นเครื่องปรับไฟฟ้าแบบ วี ไอ พี นะคะ ตัวนี้นะคะ มีถาดอาหารลักษณะนี้มาให้ด้วยนะคะ จะทานข้าวหรือจะเขียนหนังสือก็ได้เลย ซึ่งตัวเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะ อันนี้ ลูกค้าเดิมยังไม่ลอกแผ่นสติกเกอร์ออกเลยนะคะ ใหม่มาก ด้านหน้านะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนสี่เป็นรถศูนย์ที่เข้าศูนย์ตลอดเช่นกันเช็คประวัติได้นะคะ ส่วนออปชั่นต่างๆ จะคล้ายๆกันกับคันเมื่อสักครู่นี้เลย แค่แตกต่างตรงตัวสีภายในนะคะ จะเป็นสีครีมสีเบจตัดลายไม้นะคะ มันจะดูหรูหรามากขึ้น ที่สำคัญเครื่องเสียงคันนี้ได้ เจ บี แอล ไปด้วยนะคะ คันอื่นจะไม่ใช่ คันนี้จะได้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง สามจุดห้า ตัวน้ำมัน เมื่อกี้เราดูตัวน้ำมันไปแล้ว สอง คันนะคะ เดี๋ยวถัดมาใครอยากใช้เอาผ่าแต่ไม่อยากเสียค่าน้ำมันเยอะนะคะ ต้องคันนี้เลย คันนี้จะได้เป็นระบบไฮบริดนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า แบตเตอรี่ไฮบริดคุ้มครองถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดระยะทางเลย เพราะคันนี้เป็นรถศูนย์นะคะ รถศูนย์โตโยต้ามันแบตไฮบริดนี่รับประกัน สิบ ปีเลยทีเดียวนี่นะคะ คันนี้หน้ากระจังเขาจะยังไม่ได้ change นะคะ จะไม่มีเขี้ยวงอกออกมา ได้เป็นสีขาว ได้ชุดแต่งสเกิร์ตไปด้วยนะคะ คันนี้ ถัดมาไปดูความแตกต่างของภายในกันบ้างนะคะ เมื่อเทียบกับตัวรถนำเข้า เอส ซี Package คันแรกนะ คันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะสีเบจเช่นกัน แล้วก็จะได้ระบบนวดเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเบาะแถวสองเนี่ยจะสามารถนวดได้นะคะ ปุ่มจะอยู่ด้านข้าง ได้หัวหมอนมิกกี้เมาส์เหมือนกัน หลังคาซันรูฟไฟ ambient light ลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะ แทบไม่แตกต่าง ส่วนของด้านหน้านะคะ นี่เลยจะเป็นสีเบจตัดลายไม้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามแสนนะคะ ถึงจะดูเยอะไปนิดนึง แต่ว่าลูกค้าดูแลดีมาก โครงสร้างเดิมไม่เคยชนนะคะ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ เวลาขับนี่ขับดีมากค่ะ ประหยัดน้ำมันถึงประมาณเกือบ สิบแปด โลลิตรเลยนะคะ ถือว่าใช้ดีมากๆเลยคันนึง ราคาป้ายแดง สาม คันนี้รวมกันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านเลยนะคะ ในวันนี้มือสองทั้ง สาม คันนี้ราคารวมกันเหลืออยู่แค่ หก ล้านเท่านั้น นี่เริ่มกันเลยนะคะที่คันแรก คันแรกนี่ราคาเหลือแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คันนี้สวยสุดเลยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยที่สุด ไมล์เก้าหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด เอส ซี Package รถนำเข้านะ ทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง คันนี้ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ถัดมาคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบหก เป็นตัว Executive เราเครื่อง วี หก นะ เครื่อง สามจุดห้า หายากมากรุ่นนี้ตั้งแต่ไม้ทำรถมือสองมาเพิ่งจะเจอคันนี้คันแรกเลย นี่คันนี้ rare item สุดๆ ราคาเหลืออยู่แค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ หาถัดมาคันนี้เป็นน้องที่ถูกที่สุดเลย คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ แต่แบตไฮบริดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ของ Toyota นี่รับประกันว่าไม่มีเสียแน่นอน ส่วนตัวไม้ก็ใช้รถไฮบริดอยู่นะคะ ไม่เคยเสียเลย ถ้าเสียก็คือเข้าศูนย์ฟรีที่ Toyota นะ สามารถเคลมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดระยะทาง ราคาเหลืออยู่แค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ปี สิบเก้า นะคะ เป็นตัวไฮบริด ที่ราคาไม่แพงเพราะว่าเลขไมล์สามแสนนะคะ แต่ว่าเป็นไมล์สามแสนที่เข้าศูนย์ตลอดและโครงสร้างทั้งหมดหัวน็อตเดิมหมดทั้งคันนะคันนี้ใครสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นปี สิบเก้า คันอื่นนี่มีเลขสองแน่นอนนะคะ ไม่มีทางเจอล้านกว่าบาท นี่ค่ะสามคันนี้ชอบคันไหนถูกใจคันไหนถูกโฉลกกับเลขทะเบียนคันไหนยกเว้นคันสุดท้ายนะคะคันสุดท้ายไม่ขายทะเบียนนะคะแต่ทั้งหมดนี้จะได้เลขนี้ไปเลยห้าห้าสี่หนึ่งนี่เลขสวยมากใครชอบคันไหนรีบทักมาได้เลยนะคะทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้นะคะรายละเอียดเรื่องจัดไฟแนนซ์จะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าใครสนใจรีบทักมาได้เลยค่ะศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก ห้า MBcar ตลิ่งชันค่ะ